เรายังแวบบ่อยมากจนเรามาดึงกลับมาว่านี่ไงเข้าใจแล้วที่หลวงตามาบอกว่า ถ้าทางโลกมันเยอะแล้วเราปฏิบัติไม่ได้เพราะว่าบางคนเขาอยากปฏิบัติแต่เขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาแวบบ่อยแล้วก็ลืมก็คือมันไปตาม ทางโลกเยอะ หูตาจมูกไปหมดเลยคือสิ่งที่เราดูสิ่งที่เราสัมผัส สิ่งที่เราเห็นเราจะไปตามนั้นนะคะตามคลื่นของทางโลก และทีนี้หลวงตามาก็เลยบอกว่าถ้าใครที่อยากทำจริงๆแล้วไม่มีภาระแล้วก็คือให้ไปบวชหรือว่าไปปฏิบัติธรรมตามป่าตามเขาตามถ้ำหรือว่าตามวัดที่ห่างไกลความเจริญ แบบนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะถ้าใครที่ อยากทำจริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะดิฉันไปสังเกตดูแล้วว่า ทำไม่ได้หรอกใครที่ทำได้เนี่ยแสดงว่าเก่งมากเลยคือเขาต้องปรับทั้งความรู้สึกความคิดให้มาอยู่ในกรอบในการปฏิบัติเวลาเราเลิกงานมาแล้วเราก็เหมือนเรากำหนดเวลาเราอะค่ะว่าเวลานี้นะเราจะทำได้น้อยได้มากก็ตามแต่เรามีความตั้งใจดีที่จะทำ แล้วคนนั่นจะเป็นคนส่วนน้อยที่ทำได้ดิฉันคิดแหละว่าถ้าดิฉันอยู่ในสภาพแบบนั้นดิฉันก็คงจะ ทำได้น้อย แล้วก็เลยดิฉันก็เลยมาเล่ากับน้องพูดกับน้องว่าฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมที่หลวงตามาบอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ให้ละทั้งโลก <laughs> คนที่ไม่มีภาระละทั้งโลกไปอยู่ทางในป่าในเขาในวัดอะไรอย่างนี้ซะน้องก็บอกว่านั่นหลังยายดูสิ หนูนะต้องบังคับตัวขนาดไหนให้อยู่ในให้ปฏิบัติด้วยให้มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการบันทึกบุญแล้วก็ให้หมั่นสวด ทั้งที่เขาทำงานออฟฟิศนะคะเขาก็ต้องหมั่นสวดต้อง บันทึกบุญตลอดเวลาอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าหนูต้องบังคับจิตหนูขนาดไหนถึงหนูจะถึงจะ สวดได้บางที คือ เขาจะพยายามไม่ให้ออกไปข้างนอกค่ะเพราะว่าต่อให้เราสวดจนหลับไปเราเหนื่อยมากนะคะในสังคมเมืองเนาะเราเหนื่อยมากเรา พยายามจะบีบให้มันมาอยู่ในกรอบที่เราอยากทำอะค่ะคืออยากทำทางธรรมก็อยากทำทางโลกมันก็ต้องบังคับให้ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย ดิฉันก็เลยอ๋อนี่แหละก็เลยจะมาเล่าให้ท่านฟังว่าใครที่ปฏิบัติไม่ได้หรือว่าปฏิบัติและแวบบ่อยถ้าอยู่ในเมืองนะคะ ดิฉันก็ <laughs> คงบอกได้ว่า พยายาม ตั้งกรอบหรือตั้งเวลาให้ตัวเองว่าเวลานี้นะฉันจะสวดเท่านี้นะหรือว่าถ้าใคร ทำแบบที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าสวดจนจิตเป็นเนื้อเดียวกันกับพระคาถาตัวนั้นเราจะสวดได้ทุกขณะจิตทุกขณะเวลาโดยที่เราไม่ต้องบอกว่าฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีเวลาเพราะว่าถ้าเราสวดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วจิตเราเป็นเนื้อเดียวกันกับพระคาถาแล้วกับพระคาถาแล้วเราไปไหนอะไรยังไงขึ้นรถลงเรือเราจะแวบแล้วเราก็จะสวดมันจะเป็น แต่ได้น้อยได้มากก็ตามคืออยู่ที่การตั้งจิตอยู่ที่เจตนาในการปฏิบัติ ดีกว่าที่เรากำหนด บางคนทำไม่ได้นะคะกำหนดแล้วก็ทำไม่ได้ฉะนั้นก็เลยอยากให้ท่านที่อยู่ในสังคมเมืองจริงๆแล้วมัน มันวุ่นวายอะค่ะมันวุ่นวายก็อยากให้ทำที่ดิฉันเคยเล่าไปเนาะน้องบอกว่าถ้าหนูสวดไม่ติดจนจิตเป็นเนื้อเดียวกันกับพระคาถานะยายหนูก็คงทำไม่ได้หรอกเพราะว่า มันแวบอะค่ะมันแวบไปทางโลกหมดเลย มันลืมอะค่ะเอาง่ายๆมันลืมเราก็แค่จะทำทานไปวัดทำสังฆทานหรืออะไรก็ตามที่เรามีเวลาเราจะทำแบบนั้นซะมากกว่าแต่การสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาหรือนั่งสมาธิแค่นอนสมาธิก็ได้เนี่ยมันจะลืมไปค่ะพวกเนี้ยเราจะปฏิบัติไม่ได้ฉะนั้นดิฉันก็เลยอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับใครที่ปฏิบัติได้แล้วอยู่ในสภาวะแบบเนี้ย ท่านเก่งมากๆเลยเพราะว่าตอนที่ดิฉันทำงานอยู่ดิฉัน <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันค่ะคิดไม่ออกก็เป็นสภาวะในเมืองก็อยู่แบบเนี้ย วนไปวนมาแต่ว่าที่ดิฉันมาอยู่เมืองนอกเนี่ยดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเป็น เมืองดิฉันเนี่ยจะอยู่ ตรงกลางของภูเขาหมดเลยแล้วภูเขามันก็ไม่ไกลขับรถไป20 นาทีก็ถึงภูเขาและภูเขาสูงๆนะคะที่มันล้อมเมืองเราอยู่และดิฉันไปสวนข้างหน้าก็เป็นภูเขาเตี้ยๆข้างหลังก็เป็นเนินเขาเป็นเขียวขจีหมดเลยมันเหมาะในการปฏิบัติมากเลยแล้วทีเนี้ยมันทำให้จิตเราอะค่ะ นิ่งสงบเร็วมากขึ้นดิฉันไป เปรียบเทียบนะคะระหว่างที่ในสิ่งที่ดิฉันไปเจอที่บ้านเราตอนเนี้ย แล้วก็ในสิ่งที่ในภาวะที่ดิฉันอยู่ปัจจุบันนะตอนนี้ทำไม จะบอกว่าไงนะ <laughs> พูดผิด ทำไมดิฉันถึงรู้สึกว่าดิฉันมีสมาธิเร็วในการปฏิบัติเพราะสภาวะแวดล้อมของเรามันต่างกันของดิฉันมันจะมองอะไร มันจะเงียบสงบเบาแต่ในเมืองมันจะมีคลื่นเยอะคลื่นทางโลกคลื่นทางหูจมูกตาอะไรไปหมดเลย นี่แหละค่ะบางท่านถึงบอกว่า โม้หรือเปล่าวะทำไมถึงบอกว่าฝันบ่อย ทำไมถึงคิดทำไมถึงมีแต่ฝันฝันฝัน แต่หลวงตาม้าบอกว่าการที่เราจะฝัน เราบังคับไม่ได้ว่าเราจะต้องฝันเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วตอนที่ดิฉันไปเมืองไทย ดิฉันรู้เลยค่ะตอนที่เรานอนนะคะ คลื่นมันเยอะคลื่นมันเยอะจนประมาณว่าเราฝันทุกสิ่งทุกอย่างนะมันรวมกันแล้วทีเนี้ยมันจำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า คลื่นใน อากาศมันเยอะแล้วทีเนี้ย สมองเราอะค่ะมันจะ ต่อให้เรานอนบางทีเราก็ได้